สารคดีส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิผู้พิการโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่นวันนี้เสนอเรื่องเปิดใจกว้างรับคนพิการทำงาน ต้องยอมรับว่าระยะหลังๆหลายองค์กรเริ่มรับคนพิการเข้ามาทำงานกับพนักงานปกติเพิ่มขึ้นอาจเป็นเพราะสังคมเปิดกว้างและยอมรับคนพิการมากขึ้นเห็นได้จากมหกรรมกีฬาระดับโลกอย่างพาราลิมปิกเกม ที่คนพิการสามารถวิ่งแข่งว่ายน้ำกระโดดไกลฟันดาบและอื่นๆอีกมากมายจนบางคนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนปกติพร้อมทุกอย่างเสียด้วยซ้ำไปจึงทำให้หลายประเทศทั่วโลกต่างให้ความสำคัญต่อคนพิการค่อนข้างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการให้บริการสาธารณูปโภครวมไปถึงสิทธิ์และโอกาสในการทำงานด้านต่างๆด้วย สำหรับประเทศไทยในปัจจุบันมีหลายองค์กรเริ่มรับคนพิการเข้ามาทำงานมากขึ้นจะเห็นว่าการรับคนพิการเข้าทำงานไม่ว่าจะเป็นพิการทางสายตาพิการแขนขาหรือพิการทางการได้ยินโดยพวกเขาเหล่านี้สามารถร่วมงานกับคนปกติได้ทั้งนั้นขอให้มีตำแหน่งที่เหมาะสมและตรงกับความสามารถก็จะทำให้พวกเขาแสดงศักยภาพออกมาอย่างเต็มที่เรื่องการรับคนพิการเข้าทำงานจริงๆแล้วมีพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พุทธศักราช 2550 มาตรา 33 กำหนดให้นายจ้างหรือเจ้าของสถานประกอบการต้องรับคนพิการเข้าทำงานตามลักษณะของงานในอัตราส่วนที่เหมาะสมกับผู้ปฏิบัติงานในสถานประกอบการหรือหากไม่รับจะต้องนำเงินส่งเข้ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการตามที่พรบ.ประกาศไว้ในกระทรวง ที่ผ่านมาต้องยอมรับความจริงว่าแทบไม่ค่อยมีสถานประกอบการแห่งไหนหรือองค์กรใดแทบจะรับคนพิการเข้าทำงานเพราะไม่อยากปรับองค์กรให้สอดรับกับระบบสาธารณูปโภคที่ต้องลงทุนเพิ่มใหม่ไม่ว่าจะเป็นทางเดินห้องน้ำและสภาพของโต๊ะทำงานบรรยากาศการทำงานรวมไปถึงการลงทุนในเรื่องการฝึกอบรมในแผนกต่างๆด้วย ที่สำคัญผู้บริหารบางองค์กรยังยึดติดในเรื่องของภาพลักษณ์หรือแบรนด์ของสินค้าเพราะกลัวว่าหากองค์กรรับคนพิการเข้าทำงานจะทำให้ภาพลักษณ์หรือแบรนด์ของสินค้าดูไม่ค่อยดีตรงข้ามกับบางองค์กรอย่างแบรนด์กาแฟระดับโลกแห่งหนึ่งในประเทศไทยที่มีนโยบายชัดเจนว่าจะเปิดรับคนพิการเข้าทำงานอย่างต่อเนื่องแม้นโยบายดังกล่าวจะไม่ได้เกี่ยวข้องอย่างใดกับพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพุทธศักราช 2550 แต่ผู้บริหารมีความเห็นว่าคนพิการสามารถทำงานเยี่ยงคนปกติได้ หากเปิดโอกาสให้เขาและเธอได้แสดงฝีมือ แต่ทั้งนั้นจะต้องมีองค์ประกอบ 5 ประการเป็นอย่างน้อย คือการให้การต้อนรับ การมีส่วนร่วมกับชุมชน ภายในร้านกับบริษัทและชุมชน มีความรู้และความเชี่ยวชาญทางด้านกาแฟ ต้อนรับลูกค้าอย่างจริงใจและมีเอกลักษณ์ และการเอาใจใส่ผู้อื่นที่ทำงานร่วมกัน เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของคนพิการไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดเลย ถ้าเราเปิดใจกว้างยอมรับพวกเขาและเธออย่างจริงใจ ขอขอบคุณข้อมูลบทความดีๆจากเว็บไซต์ประชาชาติ .net